สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญามีผล วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนแคนดงพิทยาคมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โรงเรียนแคนดงพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 275 หมู่ 11 ตำบลแคนดง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขนาดกลางประจำอำเภอ มีเนื้อที่ 40 ไร่ กรมสามัญศึกษา อนุมัติให้เปิดทำการตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 มีนักเรียน 75 คน อาศัยวัดราชทรงธรรมเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ผ่านผู้บริหารและครู โรงเรียนได้พัฒนาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ร่วมอายุ 36 ปี ได้ผ่านการประเมินเป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ สถานศึกษาต้นแบบพอเพียงของสพฐ ผลการประเมินรอบ 3 ระดับดีมาก มีผลงานการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับประเทศ โดยมุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ และพัฒนา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 682 คน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 45 คนค่ะ
แนวนโยบายโรงเรียนแคนดงพิทยาคม ปีการศึกษา 2565 แนวนโยบายที่ 1 เลย 1 ก็คือ No Child Left Behind ซึ่งถือว่าเป็นแนวนโยบายหลักของโรงเรียน ในการที่เราจะดูแลลูกหลานของเรานักเรียนทุกคนที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนแคนดงพิทยาคมของเรา นักเรียนทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง นักเรียนทุกคนเมื่อเข้ามาเรียนแล้วจะต้องจบการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคนม.3 จะต้องจบสามารถที่จะต่อในระดับการอาชีพ หรือสามารถที่จะต่อในระดับชั้นม.4 ในโรงเรียนของเราต่อไป ส่วนม.6 จะต้องจบแล้วก็มีที่เรียนต่อทุกคนที่ต้องการ ฉะนั้นนักเรียนทุกคนขอให้มั่นใจได้ว่าเมื่อเราก้าวเข้ามาสู่โรงเรียนแคนดงพิทยาคมของเราแล้ว เราจะได้รับการดูแลจากคณะครูบุคลากรของเราทุกคนอย่างดี จะไม่มีใครที่ต้องอยู่ข้างหลังใคร นักเรียนทุกคนจะได้รับการดูแลทั้งเรื่องวิชาการการเรียนการสอน ในเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจ ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของนักเรียนกับเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับ ฉะนั้นโรงเรียนเราให้ความมั่นใจได้ว่าเมื่อนักเรียนทุกคนที่เข้ามาอยู่ที่นี่ โรงเรียนพร้อมจะดูแลนะครับ ทุกคนมีความเท่าเทียมเสมอภาคในทางการเรียนการสอนทุกประเภทนะครับ แนวนโยบายที่ 2 การพัฒนาคนตามศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ นี่คือเป็นแนวทางหลักอีกแนวทางหนึ่งที่โรงเรียนเราพยายามดำเนินการ นักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนของเรา นักเรียนคนใดมีความสามารถด้านใด ขอให้พวกเราได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ โรงเรียนเราจะมองหาความสามารถ ดูแวว ดูพรสวรรค์ของนักเรียนของเราทุกคนที่มีความถนัดในแต่ละด้าน โรงเรียนเราพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้พวกเราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นวิชาการ กีฬา ดนตรี ศิลปะ ทุกแขนงเพราะโรงเรียนเรามีความพร้อมในการที่จะพัฒนาครู ในการที่จะพัฒนานักเรียน คุณครูเราทุกคนมีความรู้ความสามารถ แต่ละสาขาวิชาโดยตรง ฉะนั้นขอให้นักเรียนผู้ปกครองจงมั่นใจ เมื่อเราเข้ามาที่นี่เราก็ไม่แพ้ใคร โรงเรียนอื่นๆที่มีโรงเรียนเราก็มี ครูเรามั่นใจได้ว่าครูเราทุกคนสามารถที่จะพานักเรียนของเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่พวกเราต้องการ เพราะโรงเรียนเราต้องการให้นักเรียนทุกคนนั้นประสบผลสำเร็จ และมีความเป็นเลิศในด้านที่ตัวเองถนัดที่สุดนะครับ นโยบายที่ 3 การจัดห้องเรียนคุณภาพเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้หลากหลาย โรงเรียนแคนดงพิทยาคมของเรามีห้องเรียนสปุตนิกสำหรับนักเรียนพิเศษ มีความสามารถพิเศษ ซึ่งห้องเรียนสปุตนิกนั้น ปีการศึกษาที่ผ่านมาโรงเรียนเราได้จัดไป2ห้อง ระดับม.1 1 ห้องม.4 1 ห้อง ปีนี้ก็จะจัดเพิ่มอีก เป็นระดับ ช่วงชั้นละ1ห้องนะครับสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษที่จะเรียนห้องสปุตนิกนั้น ขั้นต้นจะต้องมีผลการเรียนไม่ต่ำกว่า 3.00 นะครับถ้านักเรียนคนใดที่มีความสนใจที่อยากจะเรียนนะครับก็สามารถที่จะสมัครเรียนได้ แต่ต้องมีคุณสมบัติตามที่โรงเรียนบอกไปก็คือผลการเรียนต้องไม่ต่ำกว่า 3.00 เหตุผลทำไมต้องมีห้องสปุตนิกเพราะว่าโรงเรียนเราจะต้อง คัดเลือกนักเรียนส่งเสริมนักเรียนของเราให้มีความเป็นเลิศเพื่อที่แข่งขันสู้กับทุกโรงเรียนได้ฉะนั้นนักเรียนจงมั่นใจว่า ถ้าเรามีความรู้ความสามารถเรียนที่นี่เราก็พร้อมที่จะ สู้กับทุกคนได้ ในโรงเรียนต่างๆนอกจากห้องเรียนสปุตนิกแล้วห้องอื่นๆการจัดการเรียนการสอนนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันเพราะคุณครูเราทุกคนนั้นสามารถที่จะ ดูแลนักเรียนได้ตามกลุ่มสาระ นะครับนอกจากนั้นเราจึงมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้นักเรียนได้ค้นคว้า สามารถเข้าใช้แหล่งเรียนรู้ได้ตามความถนัดความสนใจ เช่นห้องคอมพิวเตอร์ เรามีคอมพิวเตอร์มีระบบอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วนักเรียนสามารถใช้ได้ตลอด ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ห้องสมุดเราไม่มีเพียงแต่หนังสือวันนี้เรามีระบบค้นคว้าในระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบดิจิตอลนะครับให้นักเรียนสามารถที่จะเข้าใช้ได้ มีระบบ Wi-Fi ที่ทันสมัยรวดเร็ว นักเรียนสามารถที่ใช้ได้ทุกห้อง ที่มีความสนใจ และมีความต้องการที่จะค้นคว้านะครับนั่นคือสิ่งที่โรงเรียนพยายามจัดเสริมให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียนของเราที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง นอกเหนือจากการเรียนปกตินะครับจากนั้นนักเรียนที่มีความสนใจเป็นพิเศษนะครับสามารถที่ค้นคว้าได้ตลอดเวลา ทุกเวลาที่เรามี เวลาว่างนะครับจากนั้นโรงเรียนเราจะให้นักเรียนทุกคนได้ใช้อิสระ ในการเรียนการสอนและก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สุดทำให้พวกเราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ สู่คุณภาพที่เราต้องการสู่ความเป็นเลิศนั่นคือความหลากหลายของนักเรียนของเราที่นี่นะครับ นโยบายที่ 4 การเรียนรู้วิชาการเชิงวิชาชีพ นะครับปัจจุบันนี้ ประเทศไทยเรานะครับเน้นการเรียนรู้ที่สามารถประกอบอาชีพได้ โรงเรียนเราก็เช่นกันนะครับฉะนั้นนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถแล้วจะต้องสามารถที่จะ สร้างอาชีพหาความถนัดของตนเองในระหว่างเรียนเพื่อที่จะไปประกอบวิชาชีพในภายภาคหน้าได้ ฉะนั้นนอกจากวิชาการที่พวกเราได้เรียนในห้องเรียนในเชิงทฤษฎีแล้วเรายังมีการปฏิบัติให้เกิดแนววิชาชีพฉะนั้นนักเรียนที่มีความสนใจในด้านใดโรงเรียนเราก็มีความพร้อมในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้แล้วก็สร้างประสบการณ์ ในการที่จะ ทำอาชีพของตนเองหารายได้ระหว่างเรียนนะครับนี่คือจุดประสงค์หลักของโรงเรียนด้วยเมื่อพวกเรามีความรู้แล้วเราต้องสามารถที่จะหารายได้ระหว่างเรียนนะครับเพื่อที่จุนเจือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวไม่ให้ลำบากนะครับฉะนั้นนักเรียนที่มีความต้องการนะครับในการที่จะประกอบวิชาชีพเรามีสาขาหลายๆอย่าง ให้พวกเราได้เลือกและคุณครูเรามีการเปิดเป็นชุมนุมเป็นกิจกรรมที่สนใจให้นักเรียนของเรานั้นได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองถนัดเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในภายภาคหน้าเมื่อเราจบการศึกษาไปแล้วเราสามารถที่จะเลือก ปฏิบัติในสิ่งที่เราชอบนะครับฉะนั้นทุกคนนอกจากเรียนรู้ในทางวิชาการแล้วจะต้องมีความสามารถ ในเชิงปฏิบัติก็คือการปฏิบัติงานต่างๆที่จะเป็นพื้นฐานสู่วิชาชีพที่เราชอบในอนาคตต่อไป
พวกเรานำไม้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาตัดมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็มาตัดให้เป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็นำไปใส่เตานะคะ อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ปิดฝาเสร็จแล้ว ไม้หยาบนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงถึงจะเป็นถ่านได้ค่ะ แต่ถ้าไม้แห้ง จะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะเป็นถ่าน พอเป็นถ่านแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะนำใส่ถุง แล้วก็นำไปขายเพื่อที่จะได้นำทุนมาเป็น เพื่อการศึกษาให้แก่นักเรียน
สุดท้ายเป็นก็ขอเชิญ ลูกๆนักเรียนของเราทุกคนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนแคนดงของเรานะครับได้ตัดสินใจ เลือกที่จะมาเรียน สร้างอนาคตมีอนาคตกับที่นี่นะครับโรงเรียนแคนดงของเราก็มีแนวความคิดในการที่จะสร้าง บุคลากรสร้างคนให้เป็นคนที่มีคุณภาพที่สามารถที่จะ ไปตรงไหนก็ได้ในโลกใบนี้จะต้องไม่ อายใครจะต้องเทียบชั้นเทียบเคียงได้สู่สากลครับ
สิ่งสำคัญ โรงเรียนได้มอบภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจให้กับพวกเรา มีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 การปลูกฝังความคิด การปฏิบัติตนเพื่อให้เกิดความดีงามแก่ตนเอง มีทักษะชีวิต และความมีวินัยในตนเองค่ะ และสำหรับความภาคภูมิใจจากการเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่ม.1 ถึงม.5 นะคะ ถือว่าได้พัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านการเรียนและการทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะภาวะผู้นำในการเป็นประธานกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ การเป็นหัวหน้าห้อง การเป็นผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ เป็นนางรำโรงเรียน เป็นส่วนหนึ่งของวงดุริยางค์โรงเรียน และร่วมแข่งขันละครประวัติศาสตร์เหรียญทองระดับประเทศ อีกทั้งยังเป็นตัวแทนนักเรียนในการอบรมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมกิจกรรมแกนนำ To be Number One Idol การอบรมยุวชนคนคุณธรรมของสพฐ การอบรมเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด และยังมีการดูแลกันระหว่างพี่น้องโดยสายรหัส
เราลองไปฟังความคิดเห็นจากพี่ๆศิษย์เก่ากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่ออาร์ตนะครับ ธนากรญาติกลางนะครับ ตอนนี้พี่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ วันนี้พี่ก็ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ ที่คุณครูและก็รุ่นพี่จากแคนดงพิทยาคมได้มาแนะแนว ได้มาเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้เข้าศึกษาต่อที่แคนดงพิทยาคมนะครับสำหรับพี่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดราชสามัคคีนะครับ แล้วก็จบจากวัดราชสามัคคีก็ต่อที่โรงเรียนแคนดงพิทยาคมนะครับ ตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่าว่าแคนดงพิทยาคมให้อะไรกับพี่บ้างนะครับสำหรับพี่ตั้งแต่เข้าเรียนม.1 จนถึงม.6 คือได้อะไรมาเยอะมากจากแคนดงพิทยาคมนะครับ ทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของความอบอุ่นในห้องเรียน แล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆ เพราะว่าพี่เป็นเด็กกิจกรรมคนหนึ่งนะครับ ขอบอกก่อนว่าพี่เคยเป็นคนที่ขี้อายมากๆ ไม่กล้าที่จะพูด ไม่กล้าที่จะทำ พอได้ไปอยู่แคนดงพิทยาคมเหมือนคุณครูหลายท่านก็ใส่ใจแล้วก็ให้โอกาสเด็กทุกๆคนนะครับ ได้ทำกิจกรรมไปด้วยนะครับ ซึ่งพี่ก็ได้โอกาสตรงนั้นนะครับทำหน้าที่พิธีกรหลายๆงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันแม่วันครู การประเมินอะไรต่างๆนะครับ จนทำให้พี่กล้าพูดกล้าทำนะครับ พี่ก็ยังได้เป็นประธานของคณะศิลป์นะครับ2 ปี ซึ่งการได้เป็นผู้นำคนนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งของพี่นะครับ มันทำให้พี่ได้รู้จักกิจกรรมทำให้พี่รู้จักเพื่อนหลายๆแบบทำให้พี่ได้รู้จักการทำงานที่มากขึ้นนะครับ นอกเหนือจากการเรียนนะครับ พี่ก็ได้เป็นสภาของโรงเรียนตอนม.5 นะครับ ซึ่งการทำงานก็สนุกดีครับ เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วย ได้ไปดูงานที่สถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็นำกลับมาพัฒนาโรงเรียนนะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่พี่ได้ที่พี่พูดไปทั้งหมดนะครับ คือพี่อยากจะบอกว่าแคนดงพิทยาคมไม่ได้ให้เราเฉพาะความรู้ แคนดงพิทยาคมยังใส่ใจในเรื่องกิจกรรมที่เด็กๆทำให้โอกาสเด็กๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าน้องจะมาจากที่ไหนนะครับ พอได้เข้าไปเรียนที่แคนดงพิทยาคมก็จะเหมือนเป็นครอบครัว ก็อยากจะฝากน้องๆไว้ตรงนี้นะครับว่าสำหรับน้องๆป .6 ที่กำลังจะจบออกไปเรียนต่อไม่ว่าจะไปที่ไหนก็อยากให้น้องๆตั้งใจ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ให้ดีนะครับว่าเราอยากจะเป็นอะไรน้องถนัดอะไร และน้องก็จะทำอย่างที่น้องตั้งใจนั้นอย่างเต็มที่นะครับ ฝากไว้ให้ได้คิดนะครับ แล้วก็อย่าลืมโรงเรียนแคนดงพิทยาคมด้วยนะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการเรียนครับ
พี่อยากให้น้องๆ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขียวเหลืองของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ